Ashworth ของเราไม่เพียงแต่จะจัดหาสายพานใหม่เพื่อเป็น solution ให้ลูกค้าแล้ว เรายังซ่อมแซม รวมทั้งรื้อถอนและเปลี่ยนระบบสายพานและอุปกรณ์ที่เกิดการสึกหรอ และในกรณีมีการเปลี่ยนแปลง อัปเกรดระบบสายพานให้ทันสมัย และตอบสนองความต้องการใหม่ๆ ล่าสุดนี้เราได้ทำการปรับปรุงเครื่อง freezer แบบ Frigoscandia Gyro Compact อย่างเต็มรูปแบบ เพื่อให้กลับมาใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพอีกครั้ง ผู้เชี่ยวชาญของเราทำงานร่วมกันในการติดตั้งสายพาน self-stacking รวมทั้งระบบต่างๆ ได้แก่ ชุด drive chain sprockets ball bearings plastic rails เปลี่ยน plastic balls และปรับปรุงตัว drive motors ให้กลับมาใหม่เหมือนเดิม Ashworth ส่งมอบความรู้และความเชี่ยวชาญในการตรวจสอบการระบบเครื่องจักรที่มีอยู่เดิม สามารถทำการถอดประกอบได้ทั้งระบบ จัดส่งพร้อมติดตั้งระบบสายพานลำเลียงและชุดอุปกรณ์ดังกล่าว นับว่าเป็นยุคใหม่แห่งการบริการ Ashworth ไม่มีเงื่อนไข ข้อบังคับหรือสัญญาใด ๆ ให้บริการนี้และพร้อมที่จะให้บริการอะไหล่ตัวสำคัญทุกรายการอย่างครบถ้วน มาร่วมกัน เราจะใช้ความรู้ความสามารถทางด้านเทคนิคและความเชี่ยวชาญ เพื่อช่วยให้ธุรกิจของลูกค้าประสบความสำเร็จและก้าวไปข้างหน้าอย่างต่อเนื่อง